migo ตัวนะคะ อันนี้คือ migo V อะไรอ่ะอุ้ย
V ห้า ค่ะ migo V ห้า
วีห้าเพิ่งรู้นะว่าตัวใหญ่ขนาดนี้
โอ้ กล่องใหญ่มาก
กล่องใหญ่
ไหนดูซิดูหน้ากล่องซิ
นี
โอ้ มิโกะ
่
V ห้า
เอามาดูกันนะคะว่าจะได้ตัวไหน
อ่า ตัว <laughs> ตัวตึง
คิดว่าจะคิดคิดว่าจะได้ตัวตึงใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตัวตึงค่ะ
มาเรามาเปิดกันเลย
นี่นี่ดึงออกเลย ดึงออกเลยนี่ ดึงออกนี่เออนี่ ดึงออก นี่ไง
ซึ่งอันนี้เขาเปิดมาในไลฟ์แล้วนะ เพราะฉะนั้น ก็อยากรู้กันนะว่าจะมี
เรามาดูตัวกันนะคะ มาดูตัวตึง
มาดูตัวมาดูกันว่า
เรามาดูตัวตึงนะคะตัวตึง
จะจะได้ตัวไหน
ตัวตึง ไหนตัวตึงมาดูซิ ตัวตึง
วิของแถมมีสองอันเลยนะ
เอ้าเหรอ มีของแถมด้วยเหรอ ไหนไหนดูซิ
มีสอง
ดูซิ
มีสองอัน
เฮ้ย เฮ้ย
มาเรามาเรามาดูกัน
มีของแถมด้วย ดูสิ ของแถมน่ารักมาก
อันนี้ก็จะเป็นการ์ด
โอ้ นี่ ตัวตึง ตัวตึ
นี่ นี่ตัวนี้ตัวนี้
ง ตัวตึง ตัวตึง อ่ะเดี๋ยวดูซิ ดูตัวซิ ดูตัวตึงซิ
อุ้ยน่ารั
โอ้ my god
ก น่ารักมีชุดด้วย
ตากลิ้งด้วยไหนดูก่อน ไหนมาโชว์ก่อน ว้าว น้องน่ารักมากเลย
มีหางด้วย
โอเค
บ๊ายบาย